สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของดวงมหาโชคนะคะ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 ค่ะ สีสันสวยงามมากเลยดวงมหาโชคงวดนี้ ข้างบนสุดเลย 1 กันยานะคะ บนสุด 5 ตัวมี 0 6 5 4 1 ค่ะ ตัวเลขหน้าปก 98 237 มี 1 0 2 5 4 9 7 8 ค่ะงวดนี้ดวงมหาโชคหน้าปก แคปได้แคปนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ค่ะ ดวงมหาโชคงวดที่แล้วจ้า นี่ บนติดที่ 5 นะคะ ตรงนี้หน้าปกให้ 36 ออก 63 ล่างนะจ๊ะ แล้วก็ 58 เป็นคู่โต๊ดด้วยนะ 5 กับ 8 เนี่ย คู่โต๊ดบน ประมาณนี้นะคะงวดที่แล้วนะ เริ่มอีกแล้ว ทาไหลแล้วก็โอ้ ไปค่อยๆไปเลยค่ะ จับคู่รวย จับคู่รวยมี 2 9 8 3 7 8 9 7 9 ตัวเต็ง 8 ตัวรองหรือเปล่า จากปกนะคะ ตัวเน้นจากปกของเขา งวดนี้ งวดที่แล้วเขาเข้าไหมล่ะ อ๋อ ตัวเต็ง 3663 มี 64 ด้วยนะ แทนจะให้ 65เขาก็จับจากหน้าปกนั่นแหละ ดวงมหาโชคค่ะหน้านี้ เด่น5ตัว 7 4 1 9 0ดวงเฮงมี 7 1 1 4 0 7 9 4 9 4มาแรงอีกแล้ว เด่น1รอง9ค่ะล่าง งวดที่แล้วหน้านี้เข้าดีดี มี5ให้6 5 6ออก6 5ข้างบนในช่องออก3ตัวเลย ตรงนี้6 3 6 5นะคะ ถ้า9มี90 91 92 94ก็มีแฮะ น่าสนอยู่นะถ้า9มานะ คู่เงิน เด่น5ตัวมี5 6 2 3 1ล่างคู่เงินมี2 3 6 2 1 5 6 1ไหนข้อมูลงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว8มาติดหลักร้อยบนนะคะ3ติดล่างนะ ตรงนี้2ตัวก็ไม่มีเข้านะ ลาบลอยให้8กับ6ครั้งงวดนี้ ข้อมูลลาบลอย2ตัวเน้นๆ8 7 9 5 6 4ตะเคียนทอง แม่ตะเคียนทองงวดเด็กค่ะ437แล้วก็คู่รวย เฮ้าเสาเอกงวดนี้ค่ะ แคปได้แคปนะคะเด่นสุด8 5 2 7ตามลำดับนะคะ เฮ้ยง่วงแล้ว งวดที่แล้วเฮ้าเสาเอกไม่เข้าสักตัว ไม่เข้าสักตัวนะคะ ไอ้เราก็คนมึนๆเลขมหาโชคค่ะ4ตัวมี2 7 6 9ค่ะเน้นที่9นะ2 6 6 7 9 2 9 7ค่ะพ่อแก่ให้โชคงวดนี้ค่ะ เด่น9รอง0จ้า8 9 0 3 9 5 5ตัว3 8 9 0 5ค่ะพ่อแก่ ต่อไป อันนี้สถิติงวดที่แล้ว ไม่มีอะไร เลขรวยมหาเศรษฐี มาค่ะวิเคราะห์รางวัลที่1งวดนี้ หลังจากที่หลุดไปดีๆหลายงวดแล้ว687ค่ะรางวัลชุดที่2มี0 1 2จ้า หลักบนล่าง โอ้ย ง่วงสุดๆ เลยอีกตั้งหลายหน้าเลยเหรอ เพิ่งจะได้ครึ่งทางเอง งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ หลุดมางวด2งวดแล้ว มี6มาอยู่3ตัวบนไม่ใกล้เลย บูรพานพรัตน์งวดนี้ ผ่านฟ้า หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยงวดนี้ค่ะ ปักหลักร้อยเด่น ปักหลักร้อย3ตัวหลักร้อย1 3 5 10ล่างหน่วยล่างนะคะ มี2 7 2 9 3 7 3 9เข้าไหมงวดที่แล้ว ไม่เข้าสักตัวหลักร้อยก็ไม่เข้า ไปยาวๆเลยจะได้จบ ดูครึ่งเล่มก่อนจ้ากำลังวันค่ะ อาจารย์เสืองวดนี้ให้อะไร 78 ค่ะ อาจารย์เสือ ไหนดูอาจารย์เสือของเขายังไม่เห็นเลย หาไม่เห็น หรือว่ามาใหม่เหรอ ดวงดีดวงรวย เด่นร่อง เหนือใต้กลางอีสาน 3785 ค่ะ เอ๊ะหนังสือนี่ทำไมไม่มีเทียบนะ พยายามหาเทียบนะ แต่ไม่รู้หลุดหายไปไหน ว่าเสียอาไม่มี อ๋อ นี่ไง เลขดวงเลขรวย 79 นะคะ มี 70 76 92 98 ค่ะ เสียอาพาโชค 4 ตัวงวดนี้ 1547 มี 15 24 47 41 475 ค่ะ สลับหัวเป็นครั้งที่100ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ ล่างสุด ภาคอีสานเด่น7รอง6 82 อาจารย์บุรพานุพัฒน์ 83 87 20 ค่ะ ล่างสุด มาดูดวงมหาโชคข้างหลังกัน มี 04651 ล่าง 92 ค่ะ แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ